โอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีทุกคนกันอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ก็มาอยู่กับ Enjoy นะจ๊ะ อีกแล้วนั่นเองค่ะ และคลิปนี้เราก็มาอัปเดตกิจกรรมใหม่ค่ะทุกคน และสกินใหม่ที่อัปเดตเข้ามาใหม่อีกแล้วนั่นเองนะคะ ก็เป็นสกินของ Gildur นะคะ Lantern Merchant ค่ะทุกคน กดเข้ามาในหน้ากิจกรรมเลยนะคะสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยจะอยู่ในหน้าของร้านค้าพเนจรนั่นเอง
It's only natural that my beautiful lights are so popular.
นี่เลยค่ะทุกคนสำหรับสกินนี้นะคะ ถ้าจะไม่น่ารักก็จะไม่ได้นะคะ เพราะว่ามีน้องแมวอยู่บนหมวกตรงนี้เลยนะคะ คือบอกเลยว่าน่ารักมากดูดิ หางยาวมากนะคะ แล้วก็ตัวแบบเล็กๆ น่ารักน่ารักอะทุกคนนะคะสำหรับสกินนี้เนี่ยเป็นสกินระดับ limited สีส้มนะคะ กรอบ limited เนี่ยจะเป็นแบบใหม่นั่นเองค่ะทุกคน แน่นอนว่าเอฟเฟกต์ skill แล้วก็เอฟเฟกต์สกินนะคะต้องมีเปลี่ยนแน่นอน และก็มาคู่กันกับอีกหนึ่งสกินนะคะ นี่เลยเป็นสกินของซาต้าตัวนี้ค่ะทุกคน และสกินตัวนี้เนี่ยเอนจอยก็มีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นสกิน AIC 2022 นี้เลยค่ะทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่มีนะคะก็สุ่มและลุ้นไปด้วยกันนะคะ เพราะว่ามันยังไงก็ต้องการันตีออกทุกช่องแน่นอนค่ะนะคะ ทุกคนก็ส่วนมากนะคะ และก่อนที่เราจะไปลุ้นกันนะคะ ทุกคนเอนจอยขอแวะเติมคูปองก่อนนะคะ ที่เพจนี้เลยค่ะ
โกลเด้นเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำราคาสุดประหยัดที่มีผู้ใช้บริการหลักหมื่นคน ให้บริการเติมเกมตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืน ด้วยสโลแกนเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เติม ROV เนี่ยใช้เพียง Open ID อยากเติมเกมแบบถูกคุ้มนะคะ ต้องแอดไลน์ @golden เติมเกม และอย่าลืมติดตามเพจ Golden เติมเกมจะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ อยากเติมเกมไหนก็ทักมาเลย รับรองคุ้มทุกเกมค่ะ
โอเคค่ะทุกคนและหลังจากที่เราเติมคูปองกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะรอบนี้เนี่ยเอจอยก็จัดมาที่ 2,003 คูปองค่ะ ก็มาลุ้นกันดีกว่านะ ว่าสกินของ Gildur ตัวนี้เนี่ยจะเสียกี่คูปองนั่นเอง พูดแล้วเราก็จัดไปเลยค่ะทุกคนเริ่มต้นที่ 1 คูปองนะคะ มา ถ้า 1 คูปองแล้วออกเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบฟลุกมากๆนะคะทุกคน ไปกันต่อเลยนะคะจนกว่าจะได้สกินของ Gildur นะ กดไปอีกรอบละกันนะคะ249เนี่ยขอ Gildur เลยได้ไหม เฮ้ย
I made those blinding lights.
ได้เลยว่ะทุกคน โอ้โห คิดว่าจะเหมาหมดกระดานซะแล้วนะคะ นี่ได้มาเรียบร้อยแล้วนะ กดต่อไปนะ เฮ้ย มีกรอบโปรไฟล์ด้วยนะคะสำหรับ skin นี้ แต่ว่ากรอบมันไม่ได้สวยมากเท่าไหร่นะคะ คือตอนแรกเอนจอยก็คิดว่ามันจะให้ skin ของซาต้าด้วยนะคะ คิดว่าเหมาหมดกระดานไง ไม่งั้นก็จะเสียเพิ่มไปอีกนะคะ 349 คูปองเลยนั่นเอง นี่แหละค่ะทุกคนกรอบโปรไฟล์ที่เราได้มาเมื่อกี้นะคะ ก็จะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะคะ ก็จะเป็นกรอบธรรมดานี่แหละนะคะทุกคนประมาณนี้เลยนะและตอนนี้เราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ กดสวมใส่ไปเลยค่ะทุกคนสำหรับ skin นี้เนี่ยเราใช้ไปทั้งหมด 871 คูปองนะคะ ก็ไม่ได้เหมาหมดกระดานนะ ทุกคนใครที่เหมาหมดเนี่ยก็จะแพงกว่า Enjoy นิดนึงนะคะและขอมาต่อที่อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ เป็นกิจกรรมวงแหวนเวทคนเหงาค่ะ ทุกคนกดเข้ามาดูกันก่อนเลยนะคะสำหรับกิจกรรมนี้ Enjoy ขาดอยู่แค่1 skin นะคะ เป็นของคิวเลนตัวนี้เลยค่ะ ทุกคนก็กิจกรรมนี้นะคะ การันตีนะคะตราอัญเชิญ skin คนเหงานะคะ ทุกการเล่น 60 ครั้งนั่นเอง ก็จะใช้ดอกกุหลาบสีดำในการสุ่มนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปที่ร้านค้ากันก่อนดีกว่า นี่เลยค่ะ ทุกคนมีดอกกุหลาบสีดำนะคะลดอยู่ 50% ก็ 12 คูปองนั่นเอง จัดไปค่ะทุกคนไม่รีรอไม่รอรีแล้วนะคะ เปิดมาและสำหรับ skin คิวเลนตัวนี้เนี่ยใช้ 17 ชิ้นเลยนะคะสำหรับในการแลกนั่นเองค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่า แค่ 17 ชิ้นเท่านั้นนะคะ เรามาดูว่ามันจะเสียกี่คูปองนะคะ ตอนนี้เรามี 5 ดอกไม้เปิดไปก่อนเลยค่ะ ทุกคน จัดมาไม่ได้เปิดไอ้นี่นานมากเลยนะคะสำหรับกิจกรรมนี้เพราะว่าจอยเนี่ยมี skin ครบมากเลยค่ะทุกคนคือเยอะมากๆนะคะโอ้โหแต่ว่าเปิดมาตอนนี้คือเกลือมากนะคะ และเราก็จะเปิดไปกันต่อค่ะทุกคนจะใช้ที่ 25 คูปองแล้วนะคะ ต่อไปนี้จัดมา ก็เปิดไปเลยนะคะ ขอเหอะนะ ได้ไหมก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะทุกคนทำไมมันเกลือจังวะ ไม่ออกเลยหรอรูปหัวใจไม่มาเลยอ่ะ เปิดรอบที่3แล้วนะคะทุกคน โอเคมาสักทีนะคะ4ชิ้นแล้วมา ถ้าใช้เป็นคัมภีร์เนี่ยก็คือจะคุ้มมากนะคะทุกคน เพราะว่า Enjoy เนี่ยเหลือเยอะมาก โอ้โห เกลือมากอ่ะ จริงเกลือมากๆนะคะ โอ้โห1ชิ้น ไม่รู้ว่าถึง60ครั้งหรือยังนะคะ เพราะว่ามันจะการันตีให้นั่นเอง รอบนี้มาหรือเปล่า ก็ยังไม่มาว่ะทุกคน รอบนี้ต้องมานะคะทุกคน มันต้องมาแล้วหรือยัง เฮ้ยยังไม่มาอีกหรอ วาดเต็มจอไป เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย รอบนี้แหละมาทุกคนยังไงก็ต้องออกแล้วนะคะ น่าจะเป็นรอบที่60แล้วหรือเปล่า จัดมา ก็ยังไม่มา เอาดิ เอาเฮ้ย ต้องได้แล้วแหละ skin ของคิวเลนตัวนี้นะคะ ยังไงก็ต้องมา เราใช้แค่12ชิ้นเท่านั้น เฮ้ย มันดูแบบเกลือๆยังไงไม่รู้นะคะ ยังไงก็ต้องไปต่อนะคะ จนกว่าจะได้จัดมา นี่ไงทุกคนก็การันตีนะคะทุกคนออกครั้งที่ 60 นั่นเองนะคะมันก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะคือถ้ามันไม่การันตีนะยังไงมันก็ไม่ถึง 12 ชิ้นนะทุกคนมาแล้วเราก็มาเปิดตรงนี้กันดีกว่าค่ะทุกคนก็จะเลือกได้ทุก skin นะคะกับคัมภีร์ขั้นสูงนะคะจะไม่มีกรอบโปรไฟล์นะคะก็จัดมาเป็น skin ของคิวเลนตัวนี้เลยค่ะ
บางครั้งคนเราก็ต้องการแนวทางที่รุนแรง
เรียบร้อยนะคะทุกคน skin นี้ก็เท่มากๆนะคะ จัดมาและตอนนี้นะคะทุกคน skin ของคิวเลนก็มีครบไปทุก skin เป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับ skin ที่จอยได้มาเนี่ยก็จะเป็น limited สีส้มนะคะเอฟเฟกต์ skill เอฟเฟกต์ skin เนี่ยมีเปลี่ยนแน่นอนค่ะทุกคนโอเคนะคะทุกคนสำหรับกิจกรรมในคลิปนี้เนี่ยก็มีแค่นี้เลยนะคะเดี๋ยวก่อนที่เราจะจบคลิปกันไปเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูเอฟเฟกต์ skill แล้วก็เอฟเฟกต์ skin ที่เราได้มาเมื่อกี้ก่อนดีกว่านะโอเคค่ะทุกคนและตอนนี้เราก็มาอยู่กับ skin ของคิวเลนนะคะที่จอยได้มาเมื่อกี้เลยนะ limited สีส้มนะคะเรามาดูก่อนว่าเอฟเฟกต์มันสวยหรือเปล่าเนี่ยสำหรับ skill แรกเนี่ยเป็นความเสียหายค่ะทุกคน
ผู้ที่ถ่อมตนมักจะรู้ว่าอำนาจเป็นสิ่งที่มีค่า
ประมาณนี้เลยนะคะ ออกแบบสีม่วงนะ โอเคสำหรับ skill ที่2นะคะทุกคนนี่ ประมาณนี้ สวยนะ แล้วก็ ulti นะคะเป็น skill ล่องหนนั่นเอง
แขวนตัว
นี่ค่ะทุกคน สวยเลย ประมาณนี้เลยนะฮะ
เจอตัวแล้ว
โอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเอฟเฟกต์ skill แล้วก็เอฟเฟกต์ skin นั่นเองและตอนนี้เราก็มาอยู่กับ skin ของ Gildur ค่ะทุกคนนี่เลยนะคะมาดูกับ
I'm peculiar about lamps, lanterns, and all other types of lights.
การเดินก่อน นี่ค่ะทุกคน บอกเลยว่าชุดเนี่ยคือซิ่งมากนะคะเหมือนใส่กางเกงยีนเลยอะทุกคนซิ่งมากเลย <laughs> จริงๆนะสำหรับ skill แรกนะคะเป็น skill เคลื่อนที่ค่ะ
Light up!
เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ ดูดิเอฟเฟกต์ skill อะ
It's a limited edition.
คือแบบรอบล้อมรอบ ล้อม
Don't touch it if you can't afford it.
ประมาณนี้ค่ะทุกคนนะ นี่ไงสำหรับแบบปล่อย stun ไปนะคะอันนี้เป็นการตีธรรมดานะทุกคนนี่ไงเฮ้ยเท่อะทุกคนเฟี้ยวอยู่นะสำหรับ skill ที่2นะคะทุกคนเป็น skill stun นะ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันเนี่ยสำหรับ skill นี้นะคะและสำหรับ skill ulti ค่ะทุกคนมา
Radiant!
เอาว่ะทุกคน มันแบบโคตรแบบว่าโคตรแบบ
Brilliant!
skill อะ
Even brighter!
เขาเรียกว่าโคตรเอฟเฟกต์อะนะฮะเอฟเฟกต์คือแบบจัดจ้านมากนะสำหรับ skin นี้ โอเคก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนโอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จบไว้เพียงแค่นี้เลยนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Enjoy ด้วยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนถ้ามี skin ใหม่อัปเดตเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้ Enjoy ก็ต้อง
I invented my products with my unique gift.
ขอตัวลาไปก่อน ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Fair and square. Even brighter!